สั่งซื้อแหนมเนื้อ Dry Age เฮียตีได้แล้ววันนี้ที่งานครัวคุณต๋อยยกทัพ หรือร้านอพาร์ตมิลเพชรเกษม 69 โทร 092 955 3596 หรือ Line @TEEOK สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้ Meet and Eat จะพาไปทานอาหารย่านตลาดพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการนะคะ ที่นี่เลยค่ะ ร้านกระเพาะปลาสูตรโบราณ ร้านกระเพาะปลาสูตรโบราณนะคะ เป็นร้าน streetfood ค่ะ เปิดมานานกว่า 32 ปีแล้ว โดยคุณแม่ภัยจิตรานะคะ เจ้าของร้านก็ได้เล่าถึงสูตรแล้วก็เคล็ดลับความอร่อยในการทำกระเพาะปลาสูตรโบราณค่ะ นั่นก็คือทางร้านเนี่ยก็จะเลือกใช้แต่กระเพาะปลาตากแห้งที่มีคุณภาพดีเท่านั้นนะคะ โดยนำมาล้างให้สะอาด แช่น้ำให้นิ่ม แล้วนำมาเคี่ยวกับน้ำสต๊อกไก่ที่เคี่ยวใหม่ทุกวันนานถึง 4-5 ชั่วโมงเลยทีเดียวค่ะ ปรุงน้ำกระเพาะปลาด้วยแป้งสูตรพิเศษ เคี่ยวนานหลายชั่วโมงค่ะ เพื่อให้เข้าเนื้อเดียวกันจนได้กระเพาะปลาสูตรโบราณนั่นเอง และส่วนประกอบนะคะก็ยังใส่ใจคัดสรรไม่แพ้กันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหน่อไม้ที่จะเลือกใช้หน่อไม้สด ไผ่ตรงนำมาต้มสุกหลายครั้ง ใช้เห็ดหอมแห้งคุณภาพดี แช่น้ำแล้วนำไปต้ม แล้วผัดปรุงรสสูตรทางร้านค่ะ เพื่อให้นุ่มละมุนลิ้น ส่วนน่องไก่นะคะ ก็จะใช้น่องไก่ขนาดกำลังพอดี ไข่นกกระทา และเส้นหมี่ที่ใหม่สดทุกวัน และเลือกใช้เลือดเป็ดแทนเลือดไก่นะคะ ซึ่งทานแล้วก็จะให้ความรู้สึกที่นิ่มและก็อร่อยกว่าค่ะ
Wow.
และความอร่อยที่ถือเป็นทีเด็ดสำคัญของกระเพาะปลาร้านนี้นะคะ ก็คือน้ำส้มพริกเหลืองเครื่องปรุงรสสูตรเฉพาะ ซึ่งปรุงจากน้ำส้มสกัดผลไม้ที่ทำใหม่สดวันต่อวันเลยค่ะ ร้านกระเพาะปลาสูตรโบราณนะคะ เปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่เวลา 16 นาฬิกาจนถึง 21 นาฬิกาค่ะ ร้านตั้งอยู่ใกล้กับธนาคารกรุงศรีนะคะ สาขาตลาดพระประแดง ถ้าใครผ่านไปผ่านมานะคะ อย่าลืมแวะมาทานกันได้ค่ะ รับรองว่ากระเพาะปลาสูตรโบราณร้านนี้อร่อยแน่นอน Meet and Eat Confirm ค่ะ